แกฉันเปิดเฟซนะไม่ว่าจะเป็นโซเชียลไหนก็ตามนะก็จะมีแต่คนไลฟ์สดขายของ แล้วฉันเห็นอะไรรู้ปะฉันเห็นทุกคนหาเงินกันอย่างบ้าคลั่งหาเงินแม่งทั้งวันทั้งคืนหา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  คือนี่นี่แหละคือผลลัพธ์ของกลุ่มคนพิมพ์เงินที่เขาต้องการให้มันเป็นอย่างเงี้ยเธอเขาต้องการให้ทุกคนทั้งโลกนะหาเงินนะหาให้ได้เยอะที่สุดวันๆไม่ต้องคิดเรื่องอะไรคิดคิดแต่เรื่องเงินนะเพราะเขาเอาเงินเนี่ยมาล่ามโซ่พวกเราไว้ตั้งนานละ เงินแผ่นกระดาษเนี่ยมันก็เป็นแค่แผ่นกระดาษที่ปริ้นเยอะๆนะมันถูกมากนะ มันจะมีที่หนึ่งที่กู้เงินนะของรัฐบาลทั่วโลกเลยก็คือ ไอ เอ็ม เอฟ นะ ชีปริ้นเงินจากลม จากลมหมายถึงอะไร ชีก็ปริ้นเงินแผ่นกระดาษเนี่ยปริ้นเยอะๆเนี่ยต้นทุนแผ่นหนึ่งมันสิบสตางค์สิบสลึงนะแล้วเอามาขายให้แต่ละรัฐบาลแต่ละประเทศนะราคาเต็มนะ หน้าหน้าแบงค์เขียนพันหนึ่งก็ขายพันหนึ่งนะอ่าเดี๋ยวฉันคิดดอกเบี้ยหนึ่งเปอร์เซ็นต์เวลาคืนฉันอย่างเงี้ย แต่เงินมันปริ้นมาจากลมมึงมันปริ้นมาจากความว่าง นะเออก็เป็นแค่แผ่นกระดาษอะของทุกอย่างจริงๆแล้วนะก่อนหน้านี้มันไม่เคยต้องใช้เงินเลยเธอ สระน้ำน้ำที่ปลาที่มันอยู่ในน้ำมันอยู่ของมันดีๆนะแต่อีพอกลุ่มคนพิมพ์เงินมันตั้งเธอทุกคนจะต้องเอากระดาษมามาแลกของกินแต่กลายเป็นว่าอีสระน้ำนั้นมีเจ้าของ มีเจ้าของแล้วเวลาฉันจะจะฉันจะไปเอาปลาในสระมากินฉันก็ต้องเอาแผ่นกระดาษโง่ๆ ไปแลกเอาเอาปลาในในสระมากิน คือของบนโลกวันนี้มันเยอะมากเธอไม่ว่าจะเป็นข้าวปลาอาหาร ผลไม้ต้นหนึ่งนะเธอมันออกลูกอ่ะ เป็นร้อยลูกลำไยดูต้นหนึ่งมันออกดูกี่ร้อยลูกกินให้ตายก็ไม่หมดปลาตัวหนึ่งมันออกลูกมันเป็นพันพวกเราคนทั้งโลกมันกินยังไงก็กินไม่หมดคือของกินบนโลกนี้มันหาได้กินแบบบุฟเฟ่กินให้ตายก็กินไม่หมดนะแต่พอมันเอาเงินมาล่ามโซ่พวกเราไว้เนี่ยแล้วมันก็ตั้งเศรษฐกิจทุนนิยมนะคือให้พวกให้ให้ทุกคนอ่ะบริโภคกันแบบ oversupply อ่ะคือผลิตของเยอะๆซื้อสนับสนุนโฆษณาออกทีวีโปรโมทอะไรที่พยายามทำให้ทำให้คนใช้เงินฟุ่มเฟือยมากที่สุดนะแล้วเพื่อที่แล้วก็ล้างสมองคนทั้งโลกว่าต้องหาเงินเยอะๆนะเธอต้องหาเงินเยอะๆนะเนี่ยนี่คือวิธีคุมคุมมนุษย์ของพวกเขาแล้วพวกเขาคุมเรามาตั้งนานแล้วนะเธอแต่เราไม่รู้ใครใครมาคุมฉัน ฉันก็อยู่ของฉันไม่มีใครมาจูงจมูกฉันมีก็เงินนี่แหละที่จูงจมูกเรา หล่อนคิดดูว่าเราต้องหาเงินตั้งแต่เกิดยันตายตั้งแต่วัยรุ่นยันตายไปเลยอะ ความหมายชีวิตอยู่ตรงไหนก็คือหาเงินไปจนตายแล้วตายไปก็เอาไม่ได้ด้วยนะแต่ฉันพูดอย่างนี้ฉันก็ไม่ได้หมายความว่าฉันไม่ใช้เงินฉันฉันเกิดมาในยุคที่มันใช้ต้องใช้เงินฉันก็ยังคงจะต้องเล่นละคร เอ่อทำงานหาเงินต่อไปเพื่อความอยู่รอดของฉันแต่ฉันกำลังหมายความว่าถ้าถ้าทุกคนรู้เรื่องนี้มากขึ้นนะก็คือ แผ่นกระดาษนะเธอ เขาเอามาล่ามโซ่เรานะเขามาเขามาล้างสมองเราว่าเธอต้องมีแผ่นกระดาษนี่นะเธอถึงจะมีข้าวมีน้ำชีวิตเธอถึงจะอยู่รอดจริงๆมันไม่มี คนเราจะอยู่รอดด้วยด้วยอาหารเท่านั้น และที่ดินนะมันอยู่ของมันดีๆนะใครอ่ะคนตัวหนึ่งเนี่ยตัวเล็กยาวกว้างคืบยาวศอกอะนอนตรงไหนก็ได้เธอสร้างบ้านเล็กๆก็ได้คือที่ดินมันมีเยอะมากกลับกลายเป็นว่าพอเอาเงินมาล่ามโซ่คนปุ๊บ ที่ดินตรงนี้ต้องเอากันแผ่นกระดาษไปแลกต้องเอาเงินไปแลกถึงจะได้เป็นที่ดินตรงนี้กลับกลายเป็นว่าคือเขาพยายามจะทำให้คนจนแล้วก็ชิบหายไปให้หมดอะเขาจะเข้าใจปะพวกเธอต้องตื่นนะคือเธอต้องรู้ความจริงเรื่องเนี้ย คือ เธอต้องรู้ว่าทำไมชีวิตเธอถึงเป็นแบบนี้นะ มันมีคนทำให้เราเป็นอย่างนี้นะเราเราไม่ได้เป็นเพราะเวรกรรมหรืออะไรเลยมันไม่มีเวรกรรมอะไรทั้งสิ้น มันมีคนที่ที่โอ้โห super elite มากๆอีคนที่บอกว่ารวยอันดับหนึ่งของโลกก็ไม่เท่าอีคนที่พิมพ์เงินนะเออต้องตื่น